สวัสดีครับ วันนี้จะมา present เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม AutoCAD เบื้องต้นครับ ครับ หน้าจอของโปรแกรม AutoCAD Classic นะครับประกอบด้วย 1 นะครับ Application Menu ครับ เป็นเมนูรวบรวมกลุ่มคำสั่งหลักๆ ทั่วไปที่ทุกโปรแกรมจำเป็นต้องมี เช่นคำสั่ง New Open Save หรือ Print เป็นต้นนะครับ 2 Standard Toolbar ครับ เป็นกลุ่มเครื่องมือคำสั่งมาตรฐานที่ใช้อยู่ในทุกโปรแกรมครับ 3 Title Bar ครับ เป็นส่วนที่ใช้แสดงชื่อของไฟล์งานที่เปิดทำงานปัจจุบันครับ 4 Folder Toolbar ครับ เป็นกลุ่มเครื่องมือของคำสั่งแต่ละกลุ่มที่แสดงเป็นสัญลักษณ์ไอคอนของคำสั่งที่ทุกโปรแกรมต้องมี 5 Info Center ครับ เป็นส่วนที่แสดงการค้นหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตครับ 6 Workspace Toolbar ครับ เป็นกลุ่มเครื่องมือที่แสดงลักษณะเป็นหน้าต่างใช้สำหรับการปรับเปลี่ยนหน้าจอการทำงานของโปรแกรมครับ 7 Layer ครับ คือกลุ่มเครื่องมือการแบ่งกลุ่มของสี เส้น ขนาดเส้น และชื่อ Layer ต่างๆ ครับ 8 นะครับ Position Toolbar ครับ เป็นกลุ่มเครื่องมือของคำสั่งแต่ละกลุ่มที่แสดงเป็นรูปสัญลักษณ์ไอคอนของคำสั่ง เช่น Draft Modify Dimension ครับ Object Snap Layer Properties เป็นต้นครับ ซึ่งกลุ่มเครื่องมือแต่ละกลุ่มนั้นสามารถเปิดปิดการแสดงและทำการเคลื่อนย้ายได้ครับ 9 ครับ Cursor Help ครับ เป็นเคอร์เซอร์ที่ใช้แสดงตำแหน่งระนาบ x และระนาบแกน y ครับ บนพื้นที่ทำงานเคลื่อนที่ตามการเคลื่อนที่ของเมาส์ เปรียบได้กับปลายปากกาเขียนแบบที่ใช้ในการเขียนตามคำสั่งที่กำหนด 10 ครับ Model Space ครับ เป็นพื้นที่ที่ใช้สำหรับการออกแบบหรือเขียนแบบงานตามขนาดจริง หรือแบบ Full Scale ครับ 11 ครับ Layer 1 และ Layer 2 เป็นส่วนที่เป็นของ Paper Space ครับ หรือหน้าต่างกระดาษใช้สำหรับการวางรูปในกระดาษและกำหนดรายละเอียดการทำการพิมพ์ครับ 12 Command Line ครับ เป็นบรรทัดที่คอยรับคำสั่ง รวมถึงแสดงรายละเอียดของคำสั่งที่ใช้สำหรับการโต้ตอบระหว่างโปรแกรมกับผู้ใช้งานครับ ชุดคำสั่งที่ใช้ในการเขียน AutoCAD นะครับซ้ายมือจะเป็นชุดคำสั่งทั่วไปครับ ซ้ายมือจะเป็นชุดคำสั่ง Modify ครับ ก็จะมีฝั่งขวามือครับก็เป็นพวกลายครับ ก็คือเส้นตรงเส้นต่างๆครับ มี Polyline มีเครื่องหมายสำหรับการทำหลายเหลี่ยมครับ เครื่องมือสำหรับสร้างรูปทรงหลายเหลี่ยม การสร้างเส้นโค้ง การสร้างเส้นกลมเป็นต้นนะครับ ส่วนขวามือครับ ชุดคำสั่ง Modify เป็นเครื่องมือครับ ก็มีเครื่องมือการลบครับ การ Copy การ Mirror ก็คือการพลิกด้านนะฮะ การตั้งค่า layer ก่อนการเริ่มวาดแบบครับ 1 ครับให้เรากำหนดที่ลูกศรชี้ไว้มันจะแสดงหน้าต่างการตั้งของ layer พอขึ้นหน้าต่างนี้ 2 เราก็สามารถสร้างหรือลบ layer ได้ตรงแถบที่มีเครื่องหมายกากบาทกับกากบาทถูกนะครับ 3 ครับแถบสถานะของ layer ครับเครื่องหมาย หลอดไฟไว้เปิดปิดครับ layer เวลาที่เราไม่ต้องการใช้แสดง layer ครับเครื่องหมายกุญแจมีไว้ล็อก layer ที่เราไม่ต้องการให้มีการแก้ไขครับที่เหลือก็เป็นการปรับสีขนาดและลักษณะของเส้นเช่นเส้นประเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ การปริ้นนะครับ การปริ้นไปที่ name ครับ แล้วก็เลือกขนาด เลือกเครื่องปริ้นนะครับ 2 กำหนดกระดาษครับ 3 ครับ การตั้ง ขอบกระดาษครับที่เราต้องการปริ้นครับ 4 ครับเป็นการ fix scale ของ paper หรือกระดาษนะครับ 5 ครับเป็นการกำหนดกระดาษครับแนวตั้งแนวนอนครับ 6 ครับ เป็นการเซต ปากกางานครับว่า จะเซต ใช้สีหรือไม่ใช้สีนะฮะ ส่วน 7 ครับ Preview ครับดู ชิ้นงานที่จะทำการปริ้นครับ การบันทึกแบบให้เป็นไฟล์ PDF ครับ ก็เหมือนกับการปริ้นนะครับ แค่มาเปลี่ยนตรง หมายเลข 1 ครับให้เป็นไฟล์ PDF แล้วก็ 2 กำหนดกระดาษครับ 3 ครอบ วัตถุหรือแบบที่เราต้องใช้ครับ 4 ครับกำหนดสเกลครับ 5 ตั้งหน้ากระดาษเป็นแนวตั้งแนวนอนครับ 6 กำหนดปากกาครับ แล้วก็7 Preview ดูครับ จบแล้วครับการใช้โปรแกรม AutoCAD เบื้องต้นครับ ขอบคุณครับ